สรุปแล้วนะ ทุกข์มากๆมันดีที่สุด ไม่ติดตามเข้าไป ตามเข้าไปค้นเข้าไปดูความจริง อย่าไปกลัวตาย ถึงกลัว แล้วมันก็จะแตกเหมือนเดิมร่างกาย ทำไมมันจึงแตก เพราะธรรมชาติมันเป็นของแตกเพราะมันมีอายุ อย่างมากก็ร้อยปี ร้อยกว่าปีก็แตกแล้ว นั่น เมื่อมันแตกแล้วไปที่ไหนทีนี้ มันมามันมาจากที่ไหนกลับไปที่เดิมมัน ถ้าไม่เผา เมื่อมันแตกออกจากกัน ดินก็จะละลายไปสู่ลงสู่ดินน้ำก็ลงไปสู่น้ำไฟก็ไปสู่ไฟลมก็ไปสู่ลมดัน ส่วนที่เหลือก็คือดวงจิตดวงใจดวงจิตดวงใจอันนี้มันยังติดใจอยู่กับร่างกาย มันยังยึดมั่นถือมั่นในกายเรื่องอย่างนี้มันจะย้อนกลับมาเกิดอีก ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดถ้ามันไม่เบื่อเพราะนั้นเพราะเราจะให้มาปฏิบัติ ให้มาเห็นคุณมันให้ให้มาเห็นคุณมากๆให้มันเบื่อ ให้มันเบื่อหน่ายให้มันคลายความกำหนัดยินดีน่ะ ให้มันทุกข์มากๆอย่าไปปิดไว้เปิดออกมาให้ มามาดู ให้มันเห็นจะไม่เข็ดหลาบ มันจึงจะ มันจึงจะพ้นได้เพราะนั้น ไม่ได้แล้ว สรุปแล้วก็ของดีเลยล่ะ นี่ทุกข์นี่ เป็นสัจธรรมทุกข์แล้วก็เหตุให้ทุกข์เกิดแล้วก็นิโรธคือความดับทุกข์นี่ มันเป็นมรรคเป็นหนทางก็ไปดับทุกข์ดับตรงที่มันเกิด